สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่แปลงหญ้าไนล์ให้เราครับ ถือโอกาสเฮ็ดคลิปพามาเบิ่ง เมล็ดของหญ้าไนล์ครับหลายคนอาจสิสงสัยนะครับว่าเอ๊ะหญ้าไนล์นี่มันมีเมล็ดบ่แล้วเป็นหยังคือคนคือบ่ค่อย อ่าขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดนะครับ นะครับ หญ้าไนล์มีเมล็ดอยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าการขยายพันธุ์โดยเมล็ดนี้ก็สิยากแน่เพราะว่าการเก็บเมล็ดนี้ คือสิบ่ค่อยสะดวกปานใดครับมันบ่คือหญ้ากอใหญ่ๆคือพวกหญ้าพวกกินนี่หญ้าอ่า พวกมูลาโตหมวกอ่า อัตราต่ำพวกนั้นนะครับ หรือว่าพวกลูซี่พวกนั้นมันจะจะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ง่ายกว่า หญ้าไนล์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหญ้าไนล์นี่ผมรู้สึกว่าผมอ่านผ่านๆนะครับว่าเมล็ดมันสิบ่อัตราการงอกมันสิบ่ค่อยดีปานใด ครับคนก็เลยบ่นิยมอ่าเก็บเมล็ดพันธุ์มาเพื่อขยายพันธุ์โดยเมล็ดนะครับก็ ปัจจุบันนี่ก็ส่วนมากเขาก็สิใส่ท่อนพันธุ์เนาะครับปลูกคือกันกับแพงโกลาครับ ก็ถือว่าการใส่ท่อนพันธุ์นี่ก็คืออัตราการงอกการติดดีครับ ก็เลยเป็นที่นิยมเนาะ แล้วก็ ครับประมาณนี้ครับ